ความเดิมตอนที่แล้ว
ขณะกันที่ดาดฟ้าของโซเกียว อ้าวชิบหาย ตัวปลอมของเนี่ยเคียวโกะตัวปลอมผลัก ไตโกะลงมาตายเลยอู้
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
อันนี้คือวิเคราะห์ก่อนเนาะใช่ไหมมีวิเคราะห์เรื่อง mutsuki กับอาหารสัตว์ ไฟใต้ตาแล้วก็คู่รักที่มีความต่างเนาะโอเคทีละข้อมาดูหน่อยวิเคราะห์กันเนาะ ตามให้การ mutsuki แล้วเธอไม่พูดถึงรายละเอียดของอาหารสัตว์เลี้ยงนะ มันมีบางอย่างที่สำคัญหรือเปล่านะเรื่องเนี้ย ถ้าจริงแล้วก็ อาจเชื่อมโยงกับคดีของคานาโกะก็ได้นะถ้าเป็นเรื่องเท็จแล้วก็ งั้นฮิโรกิสวดะอาจจะเป็นคนที่รู้เรื่องนั้นก็ได้หรือเปล่าเขาไม่ได้นี่ไม่ได้จะแย่งที่ทางการสวนหรือเปล่านะเหตุผลคือกันแนวเนี่ย อ่ะไฟใต้ตา mutsuki เอจิ มีลักษณะเหมือนกันเนาะเรื่องไฟใต้ตาคล้ายๆกับมาอูเลยด้วยเช่นกันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะ ทำไมถึงมีเรื่องนี้รัวๆกันแน่วะเนี่ยผู้คนที่เหมือนเธอโผล่มาเรื่อยๆเลยด้วยบังเอิญหรือเปล่านะหรือเชื่อมโยงกับมาอุบางอย่างกันแน่หรือเปล่านะ กับเรื่องคู่รักที่ต่างกัน ย้อนหนึ่งว่าเขาได้มีคนหลอกแน่ๆนะมั่นใจได้เลยทุกอย่างเริ่มต้นมันดีจนทั้งถึงเดือนที่สามเนาะแล้วเริ่มเปิดเผยแรงใจที่ปิดบังไว้ทำเพื่ออะไรกันแน่วะเนี่ยหมายที่แท้จริงคืออะไรกันแน่นะ ยังมีหลายเรื่องที่ยังดูชัดเจนไม่ได้นะคดีพันเกี่ยวซับซ้อนเกินไปจนตอนนี้แก้ไขไม่ได้นะ ข้อมูลมากมายหลั่งไหลอยู่รอบตัวชิซุโนะเลยเขาเสมือนตัวเองเป็นแค่เหยื่อท่านเองนะที่โดนกับดักนักล่าล่อไปหนีไม่ได้ด้วยซ้ำเลยด้วย แต่ชิซุโนะตกลงรับคดีมาแล้วฮิโรกิก็ออกไปชิซุโนะก็เลยใช้เวลาคิดอยู่ช่วงหนึ่ง เอามือถือส่งข้อความไปหาโทชิโร่ เพื่อนเราปะอ้อคนแก่เหรอใช่ไหมคนแก่ที่ซ่อมมือถือเรามังนะ คุณโทชิโร่คนที่หาของมาให้ตอนที่ผมไปช้อปปิ้งกับคุณนะครับตอนนี้ผมมีคดีที่ต้องขออุปกรณ์ตรวจลายนิ้วมือนะครับผมสั่งจากคุณไหมครับเนี่ยสั่งจากคนขายมือถือนะเนี่ยถามจริงรับซ่อมมือถือนะเว้ยเฮ้ยนาย ผมได้ยินชื่อคุณมาก่อนนะครับก่อนนั้นเนี่ยว่าคุณไม่ใช่แค่ผู้นำของการซ่อมมือถือนั้นนะนะแต่คุณมีความสามารถพิเศษในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าตรวจจับบางอย่างด้วยเช่นกันนะครับผม เลยคิดว่าตามหาของพิเศษพิเศษจากคุณน่าจะได้อยู่กว่าไปเนี่ย นี่แปลกที่มันนี่เยอะเลยครับใช่เลยไม่อยากเก็บพวกพวกนี้ด้วยนะเข้าใจไหม สิ่งนายขอน่ะหาไม่ได้เข้าใจไหมหาไม่ได้ฮึมเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดนายช่วยบางอย่างกับฉันแล้วก็อาจจะคิดเหมือนก็ได้นะมีเรื่องให้ช่วยช่วยเขาก่อนนะค่อยว่ากันช่วยเลยเหรอครับเนี่ย ช่วยส่งของให้ฉันไปแถวๆร้านทนายดวงร้านนั้นเราที่เราเจอผีเนาะที่นี่พูดถึงแล้วว่าเบื้องหลังมีอย่างแน่ๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องไอโซนอันนนบล็อกนอนแน่ๆด้วยน่าใช่ที่นายเคยไปไงล่ะส่งของผู้หญิงคนนั้นที่ร้านทนายดวงก็แล้วกันนะจะได้รับดีลที่นายเสนอมา lady หญิงสาวเหรอหญิงแก่ทนายดวงคนนั้นเหรอครับเนี่ยที่ดูน่าจะหกสิบกว่าแล้วขึ้นไปใช่หรือเปล่าเนี่ย เรียกแก่เหรอไม่เอาหน้าเธอผู้หญิงที่สง่างามตายไปถ้านายเรียกเธอกันอีกแล้วก็ไม่เอาด้วยนะเว้ย โอเคก็ได้ครับ เดี๋ยวรับหน้าที่ส่งของให้ครับผม เราส่งสิ่งนี้ฉันหน่อยแล้วกันนะส่งอะไรเอ่ย ข้างในมีอะไรแน่ครับเนี่ย ส่งถึงมือเขาก็รู้เองแหละแก ถามจะเจอไว้ให้ตายสิทำไม่ได้ขนาดได้ครับ งานเข้าใหม่เนาะเนี่ย back to non exist box รอบสอง มีข้อมูลอ่ะดูทินนะเนี่ยคนนี้อืมโทฮิโร่มันจะเกี่ยวข้องอะไรกับ เรื่องนี้ป่ะเนี่ยไม่ชัวร์คนแก่กับ หญิงแก่ผมสีกันนะ รู้แค่ชื่อได้ไม่รู้นามสกุลเนาะคนนี้น่าสนใจสิบแปดสิบนะ เอาตัวไปเดี๋ยวนะ ร้านมันชื่อนี่นะ Cat High d e p o ชื่อเกี่ยวกับแมวไงโอ้น่าจะเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องแมวต้องเกี่ยวแน่ๆรู้สึกได้ เนี่ยสิบเก้าห้าแค่เคียงไปผมว่า stat ก็ แค่ค่าหลังนิดหน่อยนะโอเคที่ต่างกันค่าแรกเท่ากันด้วย ฮ่าฮะ Personal Info ไม่ unlock ด้วยแปลว่าต้องมีข้อมูลกว่านี้นะตัวละครนี้ เคียวโกะใช่ไหมแล้วก็ชานะไซโกะตายแล้ว no เจ็ดสิบมิลลีแต่ไม่ไม่รอดคนที่เก่งกว่าแปดสิบห้าอ๋อเพราะนั่นปะเพราะเป็นเป็นเอ ตัวปลอมไงก็เลยมีลีเยอะผมว่าให้ทาย ฮ่าเด็กเมื่อกี้ปะ ที่เราเจอเมื่อกี้ไม่รู้เกี่ยวไหมกันนี่ฮิโรกิสวัสดาแปดสิบโล แต่เยอะเนี่ยส่วน mutsuki สี่สิบแปดสิบห้าเนี่ยปกติผู้หญิงหรือคนแก่จะน้อยพวกเนี่ยไม่แปลกเนาะเพราะว่าเป็น stat ร่างกาย ผมเลยแปลกใจตอนที่เห็นไอ้คนนี้แปดสิบห้าเพราะว่า เป็นตัวปลอมนี่เองก็ว่าอยู่ อ๋อแค่นี้เหรอ รายชื่อหมดแล้วเว้ยเหลือแค่คนนี้ที่ไม่มีข้อมูลเนาะคนนี้น่าจะเป็นอากิระให้ทายนะคิดว่าน่าใช่ ถ้าสุดนี้หมดแล้วแปลว่าคดีนี้จะใกล้จบแล้วผมว่านะเหลือแค่กลับที่เดิมเพื่อที่จะตามหาข้อมูลที่หลงเหลืออยู่ เป็นไปได้อ่ะแมปไปนี่เนาะ non exit box อีกแล้ว อ่ะคนเดิมอยู่ไหมคน The Cook Man คอยาวๆหันหลังให้เรา อาจจะเป็นคนดีก็ได้ผมว่าคน <laughs> ช่วยเหลือเราหรือเปล่าไม่รู้กันยังอยู่ที่เดิมด้วยตอนนี้ ต้องกัดฟันเพื่อส่งของอุปกรณ์และนิ้วมือที่ต้องการ อ่ะไปก็ไป คุยซ้ำนะผมว่าคุยซ้ำน่าจะได้อยู่ แต่เขาจะคุยกับเราไหมขอโทษนะครับ กรองอ่ะเดอะดัมไม่ชัวร์ ที่ไหลเข้ามาในโลกใบนี้วิญญาณความตายที่เร่ร่อนไปทั่วทั้งถนนเก่าๆ ขับไล่ปีศาจและขังมันไว้ที่นี่ที่นี่ก็ที่ขังผีละ พูดไปเรื่อยแล้วครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไปไหนก็ไปเลยไป เดี๋ยวจะไปที่ร้านนายดวงข้างหน้าเนี่ย คือปกติเป็นเหรอเนี่ยนายใช่สิทำธุระนะครับผม โชคร้ายนะมีวิญญาณเร่ร่อนมากมายที่ข้างหน้าด้วยเช่นกันแหละ มีผนึกเพิ่มเติมด้วยนะแกอยู่ข้างหน้าร้านนายโดนด้วยเช่นกันตอนนี้ผ่านไม่ได้หรอกนะผ่านไม่ได้เหรอ มีวิธีแก้ไหมครับเนี่ย การสำคัญต้องจัดการนะครับผมด้วย ถ้ามีไทโกะอยู่ด้วยนะ ถ้าอยากไปแล้วก็ จะต้องขับไล่วิญญาณสามตัวให้กลายเป็นกระดาษตัวแทนก่อนนะ ถ้านำกระดาษตัวแทนสามใบไปแปะไปตรงบาเรียข้างหน้าร้านทนายโดนแล้วก็จะเข้าได้นะ จำไม่ได้ว่านายไม่สามารถจะเห็นคนตายได้จากถนนนี้ต้องฟังเสียงหัวใจเขาเต้น และกะระยะห่างระหว่างตัวนายกับคนที่ตายไปแล้ว What the fuck ตามจังหวะของเทโกะจะสามารถทำให้วิญญาณคนตายโผล่ให้เห็นได้เคาะสามทีสามารถขับไล่มันได้นะ และจะได้กระดาษที่ว่า ส่วนคาถาร่ายนายนักสืบเนาะแล้วจะวิธีไล่ผีใช่ไหมนาย ขอบคุณนะแต่จะเป็นต้องพูดบทจูดิเบลงั้นหรอนี่ให้ตายสิแต่คิดดูแล้วไล่ผีไม่ใช่เรื่องง่ายรู้ไหม สุดคือเราต้องไล่ตัวเองโดยที่ กัดจังหวะตอนผีโผล่มาแล้วเราตุยรังผีเหรอ ใช้กองเนี่ยใช้กอง ใช่ไหมไม่เลยผลต้องหาจุดที่ใกล้ๆแหละ แล้วคนโอ้เดี๋ยว เวียนหัวจังเลยแฮะไม่อยากชนหรือเปล่านะ โอเคกดเพื่อเริ่มเกม ต้องให้ตรงกลางกองเหรอไม่ได้ผลแฮะ โอเคโอเค ตรงไหนวะจะไป อ๋อตรงเหลืองโอเคเหลืองเหลืองไม่ใช่ตรงกลาง โนเนี่ยมาดีโนโนคู่เนี่ยมาละโนโนคู่คู่เสียงของกลองอ๋อกลองที่ว่าคือดำคือนี่เนาะ อืม สิ่งชั่วร้ายสี่ปีศาจเผยร่างแท้จริงของเจ้ามาซาเดี๋ยวนี้เลย อ่าฮะแล้วก็หยิบไปเนาะสเตนเปเปอร์แมน โอเค เพราะว่าเจอเนาะถ้าเกิดชน อ่าเขาแค่กดแล้วก็อ๋อจังหวะนี้มันจะเร็วกว่าเดิมอ๋อ แล้วก็เกินอีก คาถาไล่ผีเรื่อยๆตอนนี้โอเค ดูหัวใจเต้นนะ ได้ปะน่าได้นะเมื่อกี้ อ่ะไล่ไปหลายตัวด้วยกันตอนนี้ ครบแล้วป่ะนะครบแล้วผมมา ได้สามตัว เปเปอร์แมนเหมือนกันหมดเลยเนาะไม่ได้มีความต่างทั้งสิ้นนะโอเค อ่ะยี่โดน damage ได้ผมว่าที่ใกล้ไปอ่ะแต่ได้อยู่แหละ เราจะฝ่ามาได้ชิโนะก็เข้าถึงร้านอีกครั้งหนึ่งด้วยแสงบองบางของพื้นที่รอบๆข้างท่าการผุมาของเขานั้นเหมือนมันแต่ฝันร้ายด้วยซ้ำนะรู้ไหมเขาผลักประตูเข้ามาร้านเล็กๆยังคงเจิดจ้ามีกระป๋องมีขวดอะไรตั้งเรียงรายกันมากมายกับผู้ขุนแปลกในชั้นด้วยเช่นกันข้างหลังเคาน์เตอร์ก็มีผู้หญิงคนเดิมนะมี White Lion Cat Crouching beside her ลองมีแมวเหรอไหนแมววะ บางอย่างที่เหมือนเสือแมวบางอย่างขาวๆไหนผมไม่เห็นเลย อาราอากาศอย่างนี้มีแขกเหรอเนี่ยดูสิไหนนานักสืบนี่เองเหรอเนี่ยฉันเคยได้ยินชื่อนายมาก่อนนะ มาที่นี่เพื่อดูดวงหรือเปล่าเนี่ย ความจริงแล้วไม่ได้ดูดวงนะครับผมโชชิโร่จากร้านของไฟฟ้า ฝากของเนี่ยคุณนะ ไอ้วันนี้ยุปูนนั้นแล้วยังทำไหวแล้วนี่ให้ตายสิ ไหนแล้วที่ส่งอะไรมากันแน่ ไม่ต้องเรียกก็ได้นะเธอ ชานากิคุโดนะส่งของสองครั้งนี่นะหรือสามครั้งก็นุ่มกันนะ จากกันแล้วนี่นะเข้าใจเปล่าไหนดูสิ ชิโตไม่ทนอีกแล้วส่องดูของที่ห่อไว้เป็นกล่องข้างๆตัวอากิเธอแกะบัวออกมาเผยให้เห็นแพ็กเกจเป็นกรงนกที่เป็นจักรกลเหรอ ในกรงเหมือนจะมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นนกแดงๆขนแดงๆเหมือนสีเลือดได้ซ้ำนะเข้าใจเล็กๆไว้ด้วยเช่นกันที่ปากมันน่าตลกเนี่ยที่เจ้าแก่คนนั้นน่ะเชื่อใจนายเรื่องนี้ด้วย นกในกรงที่มีกุญแจก็คือ นักโทษที่อยู่ในกรงเนาะถ้าเธอคิดจะไปสู่อิสระแล้วก็เธอต้องบินออกไปด้วยความช่วยเหลือของคนภายนอกด้วยเช่นกันแหละ คุณอากิขอเสริมอย่างให้ได้ไหมครับเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาเลยนักสืบเอ๋ยนี่คือสิ่งที่โซฮิโร่เขาทำให้ฉันนั่นเองนะ นั้นหนอถึงขั้นนี้มันเพื่อส่งของเนี่ยการทำของนายคงไม่เล่าเรื่องเนาะใช่ไหมเธอมาเถอะเดี๋ยวจะนายดูให้นายแล้วกันนะคิดว่าตอบแทนนายแล้วกันโอเคเปล่าโอ้มีโลก เปิดไพ่นะโอเค ก่อนหลังไม่รู้มีผลไหมน่าจะไพ่ทาโร่ผมให้ทาย โอ้ ดวงดีแล้วกันเนี่ยนักสืบเอ๋ยจะได้ไพ่เดทนะแกแบบ หน้าตรงด้วยความหมายของเดทนั้นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงของ คนหรือความสัมพันธ์นะที่ลึกๆไปแล้วเกิดขึ้นมา มันตีความได้ถึงจุดจบของความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกันนะหรือได้จานจากกันอย่างยาวนานก็ไป หรือสถานการณ์ที่ไม่ยินกันและกันก็ไปเนี้ย ในน่าจะงงเนาะ เดี๋ยวผลลัพธ์ของผมมันอีกไม่นานแล้วด้วยเช่นกันแล้วตอนนี้ The Death ก็สามารถจะนำเสนอความหมายของ Scorpio ได้ด้วยเช่นกันนะ Scorpio คือคนที่ทุ่มเทในความรักความเจ็บปวดที่เกิดจากความรักนี่แหละค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็สถานการณ์ค่อนข้างตึงมากเลยเนาะ Scorpio เหรอเนี่ยเออจังเลยแฮะ ความรู้สึกตัวนี้ก็ถือว่าเกี่ยวข้องกันด้วยนะครับผมก็จริงแหละแสดงออกมาก็เป็นก็จริงนะแต่ช่างเหอะคุณอากิคุณเมียจะเสนอผมหรือเปล่าเนี่ย พระเจ้าของกตัวเองไว้ซะอย่าไปสู้กับมันนะแล้วความจริงไว้ซะด้วย ไม่ต้องตอบเป็นก็ตามอ่ะ พระเจ้าความโกรธตัวเองเหรอเนี่ยใช่ไหมครับเนี่ย ได้แค่แบบเดียวเนาะไม่ได้เปิดสามใบนะโอเคบุษคันนำแล้วกันนะครับส่งของเสร็จแล้วเนาะผมไปละ ไปเดี๋ยวก่อนรับนี่ไปซะของแถมนะ อากิเปิดกรงมาเอากุญแจจากปากนกออกมาแล้วก็ส่งให้ชิโนะ ให้ผมทำเป็นแน่ครับเนี่ยของมีค่าของคุณไม่ใช่หรอ พี่น้องเอ๋ยโชคตาพวกเราได้เจอกันนะรับให้เถอะนะ อาจจะนำโชคดีมาให้นายก็ได้นะ ชิโนะพยักหน้าไม่ปฏิเสธคำขอแล้ว ขอบคุณที่ช่วยเหลือนะครับคราวหน้าเจอกันนะครับผมเอาอีกหน่อย จ้า ถ้าเราเจอกันอีกแล้วก็นะ หืมช่วงนี้ผ่านไปมือถือชิโนะก็ดังขึ้นมาจากข้อความของฮิโรกิสวดะ จากฝั่งผู้ชายกันเนาะ mutsuki ชอบออกไปตอนเย็นๆนะครับผมช่วงตีหนึ่ง <laughs> เย็นของเจ้ากันตีหนึ่งกันเนี่ยเย็นเกินไปแล้วเย็นจนดึกกันเนี่ย โอเคแล้วอยู่บ้านไม่ได้คืนเนี่ยเธอ วันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนครับผมให้ช่วยไหมครับเนี่ย เปล่าหรอกเองก็ตามขอที่อยู่หน่อยแล้วกันนะจะได้กัดจังหวะรอตอนที่เอเชียออกจากบ้านไง ส่งมาให้แล้วครับผมแอบกวนนะครับเนี่ยรู้ไหม เราฟังข่าวแล้วกันนะ อือฮึเราไปเลยปั๊บมันเหลือเวลานะเมื่อกี้หกโมงครึ่งเนาะตามเวลามือถือนะโอเค ตีหนึ่งอีกยาวไกล แล้วส่งข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วชิโตะก็ออกจากบ้านเขาไปเพราะอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ เราถึงนั่นนะ โอ้เนื่องจากฝนที่ตกหืม มีหมอกขึ้นมาด้วยเช่นกัน เดินผ่านถนนไปแล้วก็ซับวนไวเหลือเกิน <laughs> ซับไปเกิน อพาร์ตเมนต์สไตล์ยุโรปเนาะ name tag อพาร์ตเมนต์ มันเร็วเกินไปผมอ่านไม่ทันจริงนะโอเค ใครจะอ่านทันว่ามันเร็วแบบให้อ่านแค่สองวิแต่กับข้อความยาวสิบวินาทีอ่านไม่หมดด้วยซ้ำ แต่บ้าตายแต่ข้อมูลที่ฮิโรกิให้มาแต่ชั้นของอพาร์ตเมนต์คอรัลนั้นจะแบ่งเป็นสอง ห้องใหญ่ๆ mutsuki อยู่ที่ทางซ้ายฝั่งชั้นหนึ่งนะ ท่ามกลางความเงียบนี้ชิโตหยุดตัวเองอยู่ใกล้ๆกับพื้นที่ที่มีไฟใกล้ๆหน้าต่างทางฝั่งซ้ายเขาอาจจะลองดูร่างเงาดำๆของ mutsuki ในห้องรับแขกเห็นผมยาวของเธอสั่นไปมา เขาเอาอุปกรณ์ออกมาเริ่มเตรียมทำภารกิจ ออกออกเข้ามาเลยอันนี้กี่โมงเนี่ย <laughs> ตีหนึ่งบ้านไม่ชัวร์ ข้างในมืดมากเลยแฮะ เหมือนเจจิไม่ใช่คนที่ชอบเปิดไฟทิ้งไว้นอนในห้องต่างๆตอนนี้เธออยู่บ้านด้วยเช่นกันน่ะ ฮ่าฮะเข้ามาเลย โอ้นี่ซ่อนนะอ๋อย่อ ย่อได้เหรอย่อย่อมันไม่น่าจะไม่เห็น <laughs> มันก็ดูเด่นอยู่ดี ไว้หลบคนตาบอดแหละน่าจะได้อยู่ โอ้อะไรอุ้ย อะไรนะ โอ้ชิบหายแล้วต้องซ่อนแล้วแฮะ โอ้หวัดดีจ้ะ เขาเดินมาแล้วซ่อนกันได้ไหมไม่เห็นแน่เหรอวะ ปิดไฟก็เลยไม่เห็นนะ หวัดดีจ้าเอ๋ ฉันได้ยินเสียงอะไรไปหรือเปล่านะ กายใจไว้ก่อนเนาะเรียกไม่ให้จนจับได้โอเค เออเอะโอเคใช่ อยู่ข้างๆ เสียตามนี่คือแปลว่า เห็นไม่เห็นเนาะ โอเค ไม่เห็นได้ไงเนี่ย ปิดไฟเองนะเนาะโอเค โอ้มันวิ่งเขาวิ่งเขาวิ่ง โอ้เนี่ยอ๋อมันมีเส้นนะ ใกล้ๆถึงรู้สึกได้ก็ว่าไป ฮึบ แปลกอยู่ที่เกโอเลยโอเคตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้นะตรงนี้ไม่ได้ จะตายแล้วผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว โอเคจะตายเมื่อกี้ไปซะ ไปซะแล้วแฮะไม่เห็นได้ไงเนี่ย แปลกเกินไปแล้วแปลกมากจริง ซ่อนเพิ่มหน่อยโอ้โอเคมีหลังเป็นโนด้วย โอ้สลักนี้โอ้ สลักนี้คือคล้ายๆสลักที่เราเห็นก่อนหน้านี้เลยแต่ส่งไม่ได้ปิดไฟไม่เห็นเหรอ เราในมือแล้วแฮะ ไม่นะเสียงนี้มันเธอกลับมาแล้วเนี่ยเอาชิบหาย ไหนดีตรงนี้ก็ได้ไหม ไม่รู้ความต่างกันนะ เดี๋ยวเราคนไปเลยเอาแต่ เดี๋ยวเพิ่งมาตอนนี้ผมยืนอยู่พอดีตอนนี้เจนโน ไม่เห็นรอยมือเนี่ย What the fuck is this ตอนนี้ไม่เจออะไรเลย เขาส่องเนี่ยเขาส่องด้วยเขาส่องเขาตามหาของเขาตามหา ออกได้ปะออกได้ปะออกไม่ได้เนาะ ไม่ตรงนี้มัน อะจะเอ๋ มันไม่มีที่ซ่อนที่เดียวเฉยเลย นักสืบมากันแน่คะเนี่ยไอ้บ้านฉันเฉยเลยอะ จบไปเนาะโอเค break and enter เราเข้ามาพบสืบคดีไงแก โอเคมา เอาใหม่ ซ่อนนี้ก็ได้ แต่ต้อง คลายใจใหม่ไหมเพราะว่าน่าจะผ่านทางเดิม อืม แต่สัญลักษณ์มัน ไม่เหมือนกับสัญลักษณ์ ทั่วไปเนาะแต่เป็นรอยมือเลือดจริงแปลกแปลกมากเขา ก็จะเห็นเนาะ กดไม่ได้โอเคซ่อนเสร็จเนียนนะ เนียนก็ได้วะ ยังไงต่อ เกือบไปแล้วฮะถ้าอยู่ที่ต่อแล้วก็เธอเจอฉันชัวร์ตอนนี้เธอกลับมานะซ่อนที่อื่นต่อแล้วไปกว่านี้ต่อเหรอ โอเคที่ที่เดียวซ่อนได้ซ่อนที่เดิมซ้ำเพราะว่าเขาเปิดดูแล้วเนาะ คงไม่เห็นตามทีนึงประเด็นคือมันมุมนี้มันเห็นเด่นมากดี แต่เอาเถอะ ถือว่าเนียนก็ได้ อืมไม่เห็นได้ไงไม่รู้กัน แปลก อีกแล้วเนี่ยใกล้ใจต่อยแล้วเนาะอีกแล้วเหรอ โอ้ my god โอเคโอเค ตอนนี้ขึ้นไวด้วย แล้วอยู่นานได้อีบ้าไป เธอไป โอเคโอเคหายใจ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 อึ๊บ หายใจหายใจหายใจโอ้โหมันมันวิ่งเล่นเขาวิ่งเล่นเขาวิ่งแกล้งเขาวิ่งแกล้ง อีนี่วิ่งแกล้งอีนี่รู้อีนี่รู้อย่ารู้ดิอย่า เชื่อรู้อย่าอยู่ยาว ผมต้องหายใจผมต้องหายใจ โอเคโอ้โหพูดขึ้นเร็วมากเลยอย่ายืนตรงนั้นไม่ไหว หายใจหายใจ ไม่มีอะไรเลยฮะคิดเพียงเนาะถูกต้อง <laughs> วิ่งหนี แต่เริ่มมือแล้วกลับดีกว่านะ บาย ไม่อยู่แล้ว อ่ะนี่ออกจะได้น่าจะได้ซ่อนทำ <laughs> ไมไม่รู้กัน พอได้รับมือแล้วฉันรู้สึกถึงความตึงเครียดไหลจากเหงื่อข้างหลังเขา mutsuki กำลังจะออกไป เขาก็หายใจแล้วออกมาจากอพาร์ตเมนต์นั้นปิดประตูด้วยเช่นกันตอนที่เขาจากมา จากโคลอพาร์ตเมนต์ชิสโนแอบเข้าไปในเงาของต้นไม้ ระหว่างรออย่างเงียบๆสิบนาทีผ่านไปก็เห็น mutsuki เดินออกมา นี่เป่าในมือเธอ จับไว้แน่นด้วยเช่นกัน ตามนาฬิกาเวลาเลยเที่ยงคืนแล้วด้วยเช่นกันนะพระจันทร์เต็มดวงสาดแสงส่องลงมา ปิดบังใบหน้าของชิโซไว้ในเงามืดของต้นไม้ เขาสังเกตดู mutsuki รีบออกไปจากอพาร์ตเมนต์คอรัลแทนที่เขาจะตามล่าเธอนั่นเอง mutsuki มันหันต้องกลับมาทันทีเขารู้สึกตัวได้ชิโซก็เลยทำการแอบซ่อนในพุ่มไม้ใกล้ รอดบอ ดูเหมือน mutsuki คนนี้เป็นคนที่สังเกตการรอบๆข้างค่อนข้างเข้มงวดนะ <laughs> Are you sure ต้องระวังเวลาหลบเธอด้วยเช่นกัน สาเส้นทางที่ขรุขระนั้นไปใกล้พื้นที่สุสานคาวาชิ สุสานเนี่ยอยู่ห่างจากอพาร์ตเมนต์คอรัลนะตำแหน่งพื้นที่การตั้งมันก็ค่อนข้างแย่ด้วยเช่นกันแหละ ไม่คิดว่าผู้หญิงที่สง่างามอย่างเอจิ ที่อยู่ในบ้านหรูหรางั้นจะมาที่อย่างนี้ด้วยเช่นกันนะ เขาตามหลังเอจิมาเรื่อยๆจนกระทั่งเธอหายไปในประตูแห่งหนึ่งชิสโต มองเห็นตึกร้างตึกหนึ่งที่เด่นอยู่ตรงหน้า ตึกเนี้ยเหมือนตึกที่ทิ้งร้างไว้นานแล้วหลังจากบริษัทปริศนาเทคโอเวอร์ไปกว่าไปเนี่ย และถูกเปลี่ยนกลายเป็นพื้นที่สุสานพิเศษในตึกด้วยกว่าไปเอาเป็นตึกทั้งตึกเป็นสุสานเหรอ มีตัวอักษรสี่คำเขียนว่าสุสานคาวาชิ เขียนอยู่ที่ป้ายทองแดงใกล้ๆกับประตูทางเข้า ด้วยตัวอักษรที่ค่อนข้างที่จะ ตัวเล็กมากเทียบกับขนาดของสุสานนี้แล้วตึกทรุดโทรมที่ต้อนรับแขกในเมืองกว่าไปแล้ว สักอย่างหนึ่ง ชิโซตามเอชิเข้าไปในตึกนี้เห็นเธอใช้ระบบลายนิ้วมือในการแปะเข้าไปในพื้นที่พนักงานอ๋อเหตุผลที่ใช้ลายนิ้วมือเนาะเพราะเรื่องนี้ใช่ตอนที่เธอหายไปชิโนะก้าวเข้าไป แล้วก็ใช้ลายนิ้วมือที่เก็บมาได้กดเข้าไปตึกนั้นเหมือนกันด้วย ตอนเกิดการดูที่เอชิเดินไปชิสโตก็ รีบพุ่งเข้าไปตามเธอไปด้วยเช่นกัน และตึกสุสานสุดเดินที่ไม่มีแห่งนี้คุณเห็นตัวเลขชั้นสิบเอ็ด มีไฟสีแดงขึ้นมากับเลขที่ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆจนทั้งอยู่ที่สิบสามอ๋อเป็นลิฟต์เนาะ อธิบายได้แบบซับซ้อนมากเลยด้วย ที่ที่เอจิคงไปผ่านลิฟต์นั้นไปแน่ๆนะ สุสานคาวายชิตอนกลางคืนถึงไม่ตึกก็ตาม ก็รู้สึกเป็นสุสานจริงนะ บรรยากาศในตึกเนี่ยมันแปลกไม่เหมือนใครเลยด้วย สิบสามอาจจะเป็นชั้นเดียวกับที่เราเห็นในฝันของนั้นปะที่เราเห็นไอ้ห้องมีแมวโดนผ่า ถ้าไปถึงห้องที่เอจิอยู่จริงแล้วเจอภาพเดียวกับที่เรา ดูนิมิตของตอนเคียวโกะเล่ามาน่าจะเป็นไปได้กลับได้อยู่นะว่าเป็นห้องโรงพยาบาลเนี่ยนะมองไปที่สุดทางเดินนั้นแล้วฮิสโตรู้สึกสั่นกลัวถึงผ่านไปไม่กี่วินาทีต่อมาเขาตั้งมั่นแล้วก็กดปุ่มลิฟต์ทันที ประตูลิฟต์เปิดช้าๆฮิสโตเข้าไปในลิฟต์อุณหภูมิภายในต่ำกว่าอุณหภูมิข้างนอกด้วยเช่นกัน ประตูลิฟต์ปิดแล้วและค่อยขึ้นไปอย่างช้าๆแต่แต่ช่วงรายการขึ้นไปแต่ชั้นมันช่างยาวนานเหลือเกินด้วย ตัวเลขก็ค่อยขึ้นไปเรื่อยๆนะ ลิฟต์ไม่หยุดเลยด้วย และผ่านไปน้อยนาทีหนึ่งแล้วฮิสโตก็เริ่มประหม่านะอยากจะเอื้อมมือไปกดปุ่มขอความช่วยเหลือ ไฟลิฟต์เริ่มเปล่งประกายอีกครั้งหนึ่งด้วยและ หิมะตกเหรอ snow นี่คือ what the fuck ฮิโซแตะไปที่หิมะที่ไหล่ของเขาเขาตกใจความหนาวเย็นเยือกถึงหัวใจของเขาเขาเอื้อมมือไปแตะเลขชั้นอื่นลิฟต์ไม่ตอบสนองเลยด้วยคราวนี้เลขที่อยู่ชั้นหกจู่ก็หายไป คราวนี้เลขอยู่ที่ชั้นหกนะแล้วก็ลิฟต์ก็เปิดออกมาช้าๆ ได้ยินเสียงเพลง <laughs> ห้องดูแลเด็กเศร้าๆดังก้องไปทั่วทั้งพื้นที่เล็กนี้ ชั้นหกเหรอ ฉันไร้เดียงสาเหลือเกิน ตอนนี้จำอะไรไม่ได้แล้ว กุหลาบที่สวยงามในความจำนี้ หลังจากห้วงการเน่าเสีย ล่วงโรยไปในห้วงลึกลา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  ไปแวะเวียนที่เก่าๆง่ายเหลือเกิน อดีตคนรักหายากเหลือเกินด้วย What the hell โอ้ ใครตัวเล็กมากเหมือนเอ๊ะ แบบจะเลยแฮะ ไงมีห้องเรียนในตึกนี้กันแน่วะเนี่ย เป็นเพลงดนตรีสไตล์ที่เล่นเด็กด้วยเช่นกันเนาะ เงาเมื่อกี้มันโมตอนเด็กหรือเปล่าวะเนี่ยว่าเชียวเหมือนมาอูจริงด้วยฮ่า ลิฟต์พังแล้วแฮะใช้ต่อไม่ได้แล้วด้วย ต้องไปดูก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่าลิฟต์ไม่ได้จริงเนาะ ตอนนี้ไปไม่ได้ต้องตามรอยที่ตอนนี้เจอได้ก่อน อ่าฮะ อันนี้มีห้องอะไรบ้างเนี่ยห้องเยอะเลยเช็คห้องซ้ายสุดก่อนนะ <laughs> มีห้องมากมายเนาะตรงนี้ไม่ได้ มีไหนห้องไม่ล็อกเนาะผมว่าแต่ว่าเขาไม่ให้เปิดตอนนี้ อ่ะไปตามเมื่อกี้ที่ผีนำไปก่อนนะผีเด็กว่าไป สุดกว่านี้เนาะ ตรงนี้ใช่ไหม เหมือนไม่ผีเหรอเนี่ยอ๋อแต่ละฤดูกาลหรือเปล่าวะจะว่าไปพวกเนี้ยห้องฤดูกาล ตรงกับช่วงที่มาโอเข้าปฐมวะเนี่ยต้องเริ่มสุดสวนแล้วแฮะ Primary School What the fuck ย้อนเวลากลับไปสมัยเรียนในข้างนอกก็สว่างเลยเนาะโอเค เข้ามิติความร้อนอันนี้ puzzle นะ เหมือนดอกไม้เนาะดอกไม้ กีบหืมมันจะไม่ง่ายเนี่ย คือถึงแม้จะรู้ว่ามันอะไรอยู่มุมไหนแต่ว่ามันต้องโอเค ต้องเลือกทีมุมแบบผมนะให้โห ให้ตรงๆมุมนึงก่อน เนี่ยแล้วก็กรอบบนเครืนนี้โอเค อย่างน้อยไปหนึ่งมุมก่อนแหละจะได้คุมตำแหน่งได้ แต่วิธีการคือต้องโอเคอย่างนี้ได้ใช่ไหม อ่ะ เนี่ยหนึ่งมุมเนาะน่าใช่ ปัญหาคือที่เหลือ อ่าอันนี้อยู่บนไงแล้วก็อันนี้อยู่ล่างโอเคมุมล่างน่าจะขาดแค่มุมล่าง โยงขึ้นกันนะแล้วกัน อืม ไอ้ที่เหลือไม่ง่ายนะโอเคตรงเนี้ยที่เหลือไม่ง่าย แค่ต้องมั่วเรื่อยๆจนถ้ามันได้เอง อืม ปะเออ ฟึบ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 อ่าเป๊ะครับ กุญแจ อะไรไม่รู้นะโอเค no comment กุญแจอะไรไม่รู้ด้วยซ้ำ เป็นกล่องนี้นะที่เมื่อกี้เปิดได้ ไหเนี่ยเหมือนจะเป็นกระถางต้นไม้เนาะใส่ต้นไม้ได้กว่าไป อันนี้เทสเราทดลองก็มีให้หยิบไปด้วยอ่าฮะ อันนี้ออกประมาณน่าจะใช่ประตูออกอันนี้โต๊ะคืออะไร มีรอยเนี่ยพวกนี้เนาะรอยขีดไว้บนโต๊ะด้วยเช่นกัน ต้องหาวิธีทำให้มันโผล่มาอ๋อต้องใช้อาจจะที่ขัดโต๊ะก็ไปให้มันโผล่มาได้ อะไรโอ้ย อ๋อที่เก็บศพอ่ะทากากิ หาโอ้ puzzle อะ อะไรกันวะเนี่ย เกี่ยวข้องกับการเปิดตำแหน่งอ๋อ ฮะอ๋อนี่ติดเนาะอันกลางติดใช่ไหม ต้องเปิดให้เป๊ะๆซาโตเคน get แล้ว อืม เอ สิบเอ็ด เอ สี่ ฮ่า ไม่เข้าใจเท่าไหร่ แต่นี่แหละล็อกอันกลางเนาะ ลำดับการเปิดแหละน่าจะเกี่ยวแน่ๆ แต่ไม่รู้ว่าจะ ตีความกันแน่มีอะไรใบ้กว่านี้ปะ มีชื่อแหละนะใช่ไหม อืม ค่อยคิดนะ ของนี้มีอะไรกว่านี้ปะอันนี้โต๊ะเนาะที่ยังไม่มีของให้ ขีดค่า ห้องอื่นมีอะไรปะ ห้องอื่นได้นะโอเคโอ้ my god เยอะเลย มีกาว ห้องตามธีมไงตามอากาศเจ็ดสี่แปดเนาะ ย้อนเวลากลับไปนานจังเลยแฮะมันจะมีเวลาลำบากสมัยเด็กปะเนี่ยมาอูอ่าฮะ แค่นี้เหรออันนี้ปิดไปได้นะโอเค รู้แค่เลขกับ puzzle ตรงนี้เปิดไม่ได้ อืม อันนี้มีอะไรอีกปะ เม็ดพันธุ์อ๋อ ฤดูกาลที่ อ๋อเป็นห้องเดียวกันแต่เปลี่ยนฤดูกาลไงใช่ใช่ใช่ อืมต้องการหลอดทดลองสองหลอดในการผสมสารนี้โอเคเรามีหลอดเดียวตอนนี้เนาะต้องเก็บของอะไรค่อยวิเคราะห์เรื่องอย่างอื่น puzzle ตัวเลขก็ว่าไป ก็คือสี่ฤดูกาลผมว่าง่ายๆแม้ผีไปไม่ร่วงฤดูร้อนฤดูหนาว ไปทั่วๆแต่ละห้องแต่เก็บของก่อนเนาะ โอ้ my god อันนี้ก็ไอ้นะที่กดตำรวจแหละที่เราต้องรู้ลำดับ ก่อนหลังให้มันวนเนี่ยอ่า เมื่อกี้เนี่ยไอ้นี่นี่นี่แล้วก็มันจะวนไปจนครบได้ อือฮึ ทุกปุ่มกันแหละนะผมมาถ้าเกิดตอนที่เราเริ่มก่อนผมเริ่มจากนี้แหละเมื่อกี้เห็นอันนี้มันขึ้นง่ายๆคือหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกโอเคเจ็ด แปดอ่ะ แหละคือหลักก็กดให้ลำดับมันถูกเป๊ะแล้วก็น่าจะเปิด puzzle ได้เป็นที่เราดินสอได้ว่ามี puzzle เฉยเลยด้วย เมล็ดตกมาด้วยอ๋อเมล็ดปลูกได้เนี่ยอ๋อต้องปลูกก่อนนะผมว่าแล้วค่อยรอเติบโตในฤดูกาลอื่นกว่าไปเอาเมล็ดปลูกได้นะแต่ไม่รู้จะได้เบ่งบานดอกไม้อะไรกันแน่บ้างอือฮึ ได้เมล็ดแล้วแต่ต้องรอ หาที่ปลูก อันนี้ปลูกได้ปะจะว่าไป ต้องเลือกเนี่ยฤดูกาลที่ถูกต้องก็ไปด้วยเช่นกัน ตรงนี้อ้อไอ้นั่นปะบัตรนักเรียนของมาอุสมัยเด็กว่าไป อืมหน้าคือทรงเดิมเลยด้วย เนี่ยมีวันเกิดสิบเก้าเดือนเก้าโอ้มันตรงกับที่เราเห็นในนั่นนี่หว่า ของเคียวโกะแหละใช่ไหม หนึ่งเก้าแปดเจ็ดแต่ของเคียวโกะมันหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนาะใช่ไหมเก้าศูนย์ไม่ใช่แปดเจ็ด แล้วก็ วันหมดอายุคือยี่สิบหกเดือนหนึ่งเก้าสามไม่น่าเกี่ยวตรงนี้ เลขศูนย์สี่หนึ่งเก้าสองแปด หืม เนี่ยบัตรนักเรียน หนึ่งเก้าเก้าแปดศูนย์เก้าสามสองอันนี้มันจะเป็นปีเข้าเรียนเนาะแล้วก็เลขนักเรียนกว่าไปเลขหลังคิดว่าใช่แต่ของมาอุเหรอเนี่ยแปลกจังเลยแฮะไงถึงเปลี่ยนจากเรียนประถมไปข้ามไปมหาลัยเลยวะ มิติเปลี่ยนเวลาเฉยเลยด้วย <laughs> อ๋อคือเราประกอบบัตรนักเรียนประถมเนาะแต่ได้บัตรมหาลัยเฉยเลยอย่างนี้นะ ฮ่า ใครว่ากันเนาะอันนี้ช็อกด้วยเศษช็อก ก็มีกว่านี้แหละอ๋อเนี่ยเจ็ดสี่แปดโอเคเลยนะ สี่ห้าครบทุกอย่างแฮะ ไอ้สองห้องที่ผ่านมาเนาะบนโต๊ะของมาอูอะแต่ไม่รู้จะตีความไงดีตรงนี้ ใครว่ากัน สุดท้ายก็จะฤดูหนาวเนาะเรียงลำดับแหละจากไอ้เวพีไปร้อนไป ไม่ล่วงหน้าหนาวนี่เนาะตามดับซ้ายไปขวา ไม่เจอร่องรอยตรงนี้เรื่องไขปริศนานี้ <laughs> ค่อยว่ากันเนาะอันนี้บอกว่ารีบไปไม่ได้ตอนนี้อู้ Angel Devil เนาะเนี่ย กดได้แต่เราขาดตุ๊กตาตัวกลางผมนะเนี่ย แอล ซี อาร์ ซ้ายกลางขวา left center right มี question mark นี่คืออะไร based on character clue ตามร่องรอยของตัวละครแล้ว บนโต๊ะอ๋อเบพีแล้วก็กระดานดำของออทัมอ๋อ อ๋อลำดับกินแล้วกินแล้ว กดซ้ายขวาแต่ว่า อืมโอเคโอเคคำใบ้บอกที่เราคนไขปริศนา แต่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะโอเคเม็ดพันธุ์ค่อยว่ากันด้วย อืมฝั่งนี้มีกุญแจ ยี่ไขอ่ะได้แล้วเนี่ย เราทดลองสองอันแล้วเรียบร้อยครบแล้วโอ้วิญญาณเด็กอ๋อวิญญาณมาอุปะเนี่ย ไม่เห็นอุ้ยอ๋องอกร่างกายหรืองอกผีเอ้ย เธอเห็นภาพหลอนปะเนี่ยเล่นกับคนอื่นแน่นอนที่เห็นด้วย อย่าคุยกับเธอดีกว่านะ อืมพี่ชายเธอก็เป็นนั่นเป็นนี่เลยกว่าไป